สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งในนี้ก็สกู๊ป Gamera กับการเล่าหนังวิจารณ์หนังกันนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นการเล่าถึงหนัง Gamera ปะทะ Jiger กันนะครับ ที่ผ่านมาคลิปเก่าเป็นอ่ะ ความรู้สึกหลังดูเตรียมใจก่อนดูในคลิปนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเออฉากต่อฉากว่าไหนเนี่ยน่าสนใจยังไงมันมีข้อเสียยังไงกันนะครับ เอาจริงเนี่ยกาเมร่าชวะที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ดูโดยพยายามจะเปิดสมองไม่สิปิดหรือเปิดปิดสมองมาตลอดนะครับเพราะว่า ฟังเสียงเล่าเสียงอ้างเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันมาว่ามันห่วยนะครับแต่ผมก็ไม่ดูคำวิจารณ์ตรงว่ามันห่วยตรงไหนยกเว้นภาคสุดท้ายของโชวะที่นั่นแหละคนก็บอกว่ามันห่วยจริงห่วยจัดห่วยจริงนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เพิ่งรู้นะว่าภาคเนี่ยภาคไจเกอร์เนี่ย ผมไปคุยแชทกับอ่าแบมไคจูคิงดอมไงว่าเอ้ยภาคนี้เนี่ย ใครวิจารณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอผมไปดูเนี่ยเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเปล่าวะ ไอ เอ็ม ดี บี ก็ให้ตั้ง ห้าจุดสี่ นะครับ ห้าจุดสี่ นะครับเพราะกาเมร่าส่วนใหญ่นี่มันอยู่ประมาณ ห้า ไม่ก็ต่ำกว่า ห้า นะครับ เต็ม สิบ นะ คือเออ ห้าจุดสี่ เอ้ยมันก็ไม่เลวนะ แต่พอดูจริงเนี่ย เออ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น กาเมร่าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ย ผมยังชอบกาเมร่าปะทะไกออสสุดนะครับ และรองลงมาก็น่าจะเป็นภาคนี้แหละ ภาคปะทะไจเกอร์นะครับ เพราะว่า พอเรื่องมันธรรมดา มันก็ปกติธรรมดา หนังก็อดซิลล่ามันก็ประมาณนี้เหมือนกันแหละ แต่ หนังน้อยอันนี้มันมีการลงทุนของฉากมากกว่า สองภาคที่ผ่านมาทั้งไวรัสกับตัวกีลอนนะครับ อันนั้นคลิปนี้เนี่ยมาดูกันว่าเอ้ยมันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยก่อนจะพูดถึงเนื้อหาในหนังเรื่องนี้นะครับเหมือนเดิมตอนนี้ผมเนี่ยได้เปิดระบบสมัครสมาชิกรายเดือน ห้าสิบ บาทต่อเดือน ท่านจะชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็ ช่วงนี้ช่องผมค่อนข้างจะอาการหนักพอสมควรดังนั้นดังนั้นก็ท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ชื่นชอบช่องผมแล้วก็มีกำลังทรัพย์พอจะช่วยก็มาสมัครกันได้นะครับซึ่งใครที่อ่ะอาจจะไม่มีกำลังทรัพย์ขนาดนั้นเนี่ยท่านก็ทำได้อย่างอื่นก็คือกดไลค์แชร์คอมเมนต์กันเยอะแล้วก็ดูคลิปจนจบนะครับขอบคุณท่านที่สมัครกันมานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เฝ้าดูมาตลอดนะครับ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยกาเมล่าปะทะไจเกอร์ อย่างแรกที่ผมอยากชมเลยก็คือตอนแรกผมกลัวมากเพราะเปิดมาเนี่ยกาเมล่าเออคำราม background ภูเขาไฟเออไม่ดูเท่ว่ะคือเปิดมาไม่อ้อมค้อมไม่มีการเกริ่นนำอะไรทั้งนั้นมาเป็นโลโก้นะครับ แล้วก็ไปฉาก stock footage เก่าๆของ กาเมล่าไปตีกับเหล่าสัตว์ประหลาดตัวอื่นซึ่งแต่ผมกลัวว่ามันจะมามุกนี้กันแล้วเหรอการใช้ฉากเก่าๆเนี่ย แต่พอผ่านไปเออเฮ้ยหนังอันนี้ นอกจากไอฉากต้นเรื่องเนี่ยไม่มีการใช้ stock footage เลยนะครับ ไอฉากแบบนี้มันก็เหมือนหนังก็อดซิลล่าไอ trailer เมกากอดซิลล่าที่เป็นการ recap ของหนังภาคก่อนเนาะ อันนี้คิดว่าไอตัว intro หนังเนี่ยก็เป็นการ recap เหมือนย้อนความของหนังกาเมร่าภาคเก่าๆนะครับ แล้วก็ยังใช้เพลงประกอบเพลงเดิมด้วยนะครับ โดยเปิดมาเนี่ยก็เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เราบอกก่อนว่าผมจำชื่อตัวละครคนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับไม่จริงไม่ใช่หนังนี่หนังทุกเรื่องถ้าเกิดผมดูแค่ครั้งเดียวเนี่ย ผมก็อาจจะจำได้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ โดยเด็กเนี่ยมันจะชื่อฮิโรชินะครับ เหมือนบ้านเขาเนี่ยพ่อเขาเนี่ยเป็นเหมือนน่าจะเป็นวิศวกรในการออกแบบเรือดำน้ำขนาดเล็กนะครับที่เหมือนไปดำน้ำดีไซน์คล้ายๆกับภาคเก่าๆเลยนะครับไอ้ภาคปะทะไวรัสนะครับ และเหมือนตัวเด็กเนี่ยก็เหมือนรู้จักกับพี่ชายคนหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นพี่ชายแท้หรือเปล่านะ แต่เป็นว่าเหมือนเขาไม่ส่วนเกี่ยวข้องกับงานเอ็กซ์โปที่กำลังจะจัดขึ้นนะครับ โดยงานเอ็กซ์โปในเรื่องเนี่ยเหมือนแบบไงเป็นงานขนาดใหญ่งานเอ็กซ์โปทั่วไปที่มีการศูนย์รวมวัฒนธรรมเทคโนโลยีนะครับอันนี้เหมือนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจัดงานเพื่อรวบรวมศิลปะวัฒนธรรมทั่วโลกเอามารวมกันไว้อารมณ์เหมือนเป็นแคปซูลกาลเวลานะครับ โดยก่อนที่ไทยญี่ปุ่นกำลังจะขนมาเนี่ยเป็นรูปปั้นปริศนาที่วางบนเกาะเวสเตอร์นะครับก็เหมือนจะเป็นแรงบันดาลใจมาจากเกาะอีสเตอร์นะครับในเรื่องก็พูดถึงอยู่เกี่ยวกับเกาะอีสเตอร์ว่ารูปปั้นเนี่ยอาจเป็นส่วนหนึ่งของเกาะ เขาเรียกว่าไงส่วนหนึ่งของทวีปแอตแลนติสไม่สิทวีปมูที่จมลงไปในมหาสมุทรนะครับและพอเห็นครั้งแรกผมก็แบบตกใจเลยว่าเอ้ยมันดูลงทุนขนาดนี้เหรอก็ดูแบบงานเอ็กซ์โปมันคือของจริงเลยนะ เพราะว่ามันดูไม่มีทางมันไม่มีทางที่เป็นแบบโมเดลจำลองแน่นอนนะมันดู real เกินไปนะครับ และพอมาดู real เกินไปผมสงสัยว่าหนังกาเมร่ามีทุนกันนั่นเลยเหรอเพราะหนังมันเป็นหนังทุนต่ำนะครับพอผมไปอ่านเบื้องหลังเนี่ยผมได้รู้ว่าอ๋อระหว่างถ่ายทำหนังอันนี้เนี่ย เขากำลังจัดงานเอ็กซ์โปจริงๆนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับและทางค่ายไดเอทเนี่ยไปขอสถานที่ถ่ายทำเลยนะครับเรียกว่ามันคือของจริงเลยนะครับ มันก็เลยเป็นการเออใช้ประโยชน์จากของจริงได้เป็นธรรมชาติดีนะครับมีงานเอ็กซ์โปแค่เพิ่มพล็อตเรื่องเข้ามาว่าเออมีการเอา เรียกว่าไงศิลปะวัฒนธรรมจากต่างประเทศเอามารวมกันไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพล็อตที่โอเคใช้ได้นะที่เอาของที่มีอยู่แล้วเนี่ยนำมาใช้เกิดประโยชน์นะครับ และมาให้เราเนี่ยดู immersive ไปกับหนังด้วยให้เรารู้ว่าเอ้ยมันมีของจริงอยู่มันดู real ไม่ใช่แบบโมเดลจำลองทุนต่ำแบบหนังกาเมร่าภาคก่อนๆนะครับโดยตัวสวดาที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ถูกเรียกไปในงานเอ็กซ์โปไงปรากฏว่าเหมือนมีชนเผ่าคนนึงเนี่ยเป็นคนผิวสีเนี่ยเหมือนไม่พอใจที่ จะมีการนำรูปปั้นเวสเตอร์ออกมานะครับเขาบอกว่ารูปปั้นเนี่ยมันมีคำสาปอะไรบางอย่างไง และอันนี้ผมชอบในหนังอันนี้ก็คือเรียกว่าไงอ่ะไม่ได้ชอบในแง่ความเป็นหนังนะชอบในความคลาสสิกของมันนี่ขนาดปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็รูป footage ของพวกอะไรศิลปะวัฒนธรรมทั่วโลกที่ถ่ายยุคสมัยนั้นผมก็เลยสงสัยว่าเออน่าสนใจว่า พวกสิ่งมหัศจรรย์ของโลกพวกสถานที่สำคัญทางโบราณคดีเนี่ย ในยุค เจ็ดสิบ เนี่ย หน้าตาเป็นไงเพราะแน่นอนว่ามันผ่านมาหลายสิบปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยหลายอย่างมันก็ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมมันก็สึกกร่อนไปตามกาลเวลาถึงแม้บางที่จะมีการบูรณะก็ตามนะครับ ทั้งแบบอะไรพีระมิดมายาที่ถ่ายยุค เจ็ดสิบ นะครับก็ถ่ายมาสวยใช้ได้นะครับ Stonehenge แต่เป็น Stonehenge ของที่ไหนไม่รู้นะครับมันไม่ใช่ของอังกฤษแน่นอนนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงทวีปมูที่บอกไปนะครับรูปปั้นโมไอบนเกาะอีสเตอร์นะครับอ่าแล้วก็ตัดมาที่ รูปปั้นของเกาะเวสเตอร์ ซึ่งการดีไซน์ตัวรูปปั้นเนี่ยอ่ะดูก็รู้ว่ามันคือของจำลองมันไม่ใช่ของจริงที่ถ่ายมาแน่นอนนะครับแต่ก็ทำออกมาเนียนใช้ได้เออมันดูด้วยว่าไงอ่ะดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ แต่พอเห็นรูปปั้นเนี่ยตัวชนเผ่าเนี่ยหัวหน้าชนเผ่าเนี่ยเขาก็เหมือนแบบ พูดด้วยความตกใจไงก็พูดชื่อไจเกอร์ออกมานะครับตัวเด็กฮิโรชิก็งงไงอะไรคือไจเกอร์นะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยอ่ะทางฝั่ง ทีมงานที่กำลังจะดึงตัวรูปปั้นขึ้นมาเนี่ย มันก็มีนักวิทยาศาสตร์ของฝรั่งใช่ไหมแล้วก็เด็กคนนึงชื่อทอมมี่เป็นเพื่อนกับตัวฮิโรชินะครับจริงๆผมก็ยังสงสัยเลยว่ามันไม่ทำรูปปั้นพังหรือว่าไอตอนที่เฮลิคอปเตอร์มันดึงตัวรูปปั้นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นของโบราณหลายพันปีนะดึงออกไปมันไม่หักหรือวะ แต่แหละมันก็ดึงออกมาได้นะครับแล้ววันที่ก็ดึงออกมาเนี่ยปรากฏว่า Gamera มันบินมานะครับดูเหมือน Gamera เนี่ยจะไม่พอใจที่มีการดึงรูปปั้นนี้ขึ้นมานะครับ และเหมือนอะไรทางคนพื้นเมืองอ่ะเขาจะยิง Gamera นะครับเรียกว่า จะดีเหรอวะ แน่นอนตัวทอมมี่ก็บอกว่าเอ้ยอย่ายิง Gamera เป็นมิตรสำหรับเด็กนะครับ ก็ใช่สำหรับเด็กแต่ผู้ใหญ่ไม่รู้ <laughs> ต่อมา Gamera อ่ะมันก็ไม่ยุ่งกับตัวรูปปั้นและมันก็มาลงจอดบนพื้นดินนะครับและตัวรูปปั้นก็ดึงออกมาได้จนสำเร็จนะครับแต่ Gamera มันก็ยังไม่ยอมปล่อยรูปปั้นนะครับจนชาวบ้านอ่ะยิงที่ตัว Gamera ซึ่งเอาปืนไรเฟิลธรรมดาไปยิงตัว Gamera เนี่ยนะ นั่นแหละมันก็เหมือนได้ผลอยู่นิดหน่อยนะครับ Gamera ก็ยอมปล่อยรูปปั้นไปนะครับ Gamera ทำสีหน้าดูไม่พอใจอย่างมาก แล้วก็มีช็อตหนึ่งที่ไม่ช็อต composition เรียกว่าช็อต เรียกว่าไงอะการตัดต่อเรียกว่าทำออกมาดีใช้ได้เราจะเห็นว่าช็อตเนี่ย Gamera อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งมนุษย์อยู่ฝั่งขวาเราจะเห็นว่าอ่ะมีส่วนที่มีเนียนอยู่บ้างอย่างพื้นดินที่ Gamera เหยียบอยู่เนี่ยสี่พื้นมันไม่เหมือนกับฝั่งคนใช่ไหม แต่จากการตัดต่อเนี่ยการเทียบช็อตเนี่ยเหมือนเอาเฟรมมามาต่อเนี่ยเฮ้ยทำมาเนียนใช้ได้นะ คือ ฉากส่วนใหญ่เป็นฉาก Gamera หมดส่วนคนเนี่ยผมคิดว่าเออเขาคงตัดมาเพียงแค่ตรงพื้นกับตัวเต็นท์นิดหน่อยไงแล้วก็เอามาใส่กับตัวก้อนหินภูเขาที่เป็นภาพวาด เป็นหินจำลองบางส่วนไงแล้วมาทำออกมาเอ้ยดูดีเลยนะ มาแสดงเลยว่าทางทีมงานเนี่ยเขาตั้งใจที่ทำมาให้มันดูสวยที่สุดสำหรับหนังสัตว์ประหลาดทุนต่ำนะครับทุนไม่สูงมากผมคิดว่าช็อตเนี่ยทำมาสวยมากนะครับพูดง่ายๆมันดูเนียนกว่าหนัง Gamera ภาคที่แล้วเยอะนะครับ ระหว่างที่ Gamera มากำลังตัดสินใจว่ามันจะโจมตีคนดีไหมแล้วกลัวว่าภูเขาไฟมันก็ปะทุขึ้นมาทำให้ Gamera เนี่ยมันก็ชอบไฟอยู่แล้วมันดูดไฟอยู่แล้วมันก็เลยไปบินวนๆอยู่ตรงภูเขาไฟนะครับ และต่อมาไอตัวหินรูปปั้นเนี่ยปรากฏว่ามันปล่อยเสียงบางอย่างมาเป็นเสียงคลื่นความถี่บางอย่างที่ต่อมามันจะเฉลยตอนท้ายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น foreshadow ที่น่าสนใจดีด้วยนะครับ แล้วตัวรูปปั้นเนี่ยอ่ะก็เอามาวางบนเรือนะครับก็เห็นว่าเนี่ยไอฉากที่แบบ ฉายโปรเจคเตอร์ระหว่างตัวเต็นท์กับตัวเรือเนี่ยมันก็ดูเนียนตากับภาคก่อนเช่นกันนะครับ มันอาจจะไม่เนียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันเนียนกว่าที่แล้วเยอะแน่นอนไม่นานตัวทอมมี่เนี่ยก็กลับมายังญี่ปุ่นนะครับกลับมาโคตรไวนะครับตั้งแต่เกาะเวสเตอร์มาอยู่ใกล้กับญี่ปุ่นมั้ง ก็ก็มาเยี่ยมหาเพื่อนเขานะครับตัวฮิโรชินะครับก็มีการพูดถึงกาเมล่าเฮ้ยกาเมล่ามันมาโจมตีตัวฮิโรชิก็ไม่เชื่อเอ้ยจะเป็นไปได้ยังไงกาเมล่าเป็นมิตรกับเด็กๆนะครับ และจากนั้นบนเกาะเวสเตอร์เกิดมันนอกจากภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาเนี่ยท้องฟ้าแปรปรวนมหาสมุทรแบบโอ้โหเกิดคลื่นสูงขึ้นมานะครับ และจากนั้นพื้นก็ถล่มขึ้นมาและสัตว์ประหลาดตัวใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้นมามันคือตัวไจเกอร์นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกคลิปเก่าผมชอบ detail ของตัวไจเกอร์มันอาจจะไม่ดูสวยเหมือนกับพวกของไคจูก็อดซิลล่าแต่มันดูมี detail มากกว่าสัตว์ประหลาดที่ผ่านมาของแฟรนไชส์กาเมล่านะครับถ้ามันนับตัวกาเมล่าด้วยกันเองนะตัวมันเองนะ เราเจอเออตัวมันเนี่ยมีความสกปรกมีแบบมีเกล็ดมีตะปุ่มตะป่ำที่ร่างกายเออมันดูมี detail มากกว่าที่คิดนะครับ แต่ผมก็ยังเสียดายที่เขายังคงทำเป็นสัตว์ประหลาดสี่ขาเหมือนเดิมนะครับ แต่น้อยมันก็เคลื่อนไหวดูเป็นธรรมชาติมากกว่าตัวบาลูกอนแล้วกัน มันเดินมาเหมือนแบบมันถูกผนึกมานานแสนนานมันเลยหิวน้ำมันก็ลงไปกินน้ำเราก็เจอว่าไอฉากกินน้ำมันคือการ reverse shot นั่นเองนะครับ มันคือเอาน้ำก็คือถ่ายจริงอ่ะมันคงเหมือนเป็นชุดแล้วเอาน้ำเนี่ยออกมาจากปากแต่พอถ่ายจริงก็ย้อน reverse shot น้ำเข้าไปในปากนะครับให้เรื่องเหมือนมันดูดน้ำเข้าไปนะครับจากนั้นกาเมล่าก็เห็นแล้วว่าเอ้ย มีสัตว์ประหลาดคู่ปรับโผล่มานะครับผมชอบที่เขาพยายามใส่ detail ให้พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้มันกระพริบตาได้นะครับหนังก็ซ่าส่วนใหญ่หลังจากยุคโชวะเนี่ยยุคโชวะไปปลายเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยใส่ใจละเอียดเรื่องการกระพริบตาของสัตว์ประหลาดแล้วเขาเน้นเรื่องการเคลื่อนไหวของตัวชุดยางมากกว่า ซึ่งเหมือนไดเอเนี่ยเขาก็พยายามเน้น detail จุดนั้นมากกว่าการเคลื่อนไหวของสัตว์ประหลาดนะครับ เราเจอว่าตัวไจเกอร์แล้วพลังมันเจ๋งใช้ได้นะมันสามารถมีพลังจิตดูดก้อนหินเข้ามาได้นะครับแล้วก็โยนใส่กาเมล่าแถมยังแบบพุ่งตัวได้มันมีไอพ่นออกมาจากทางแก้มด้วยนะครับ แล้วก็พุ่งเข้าไปรัดตัวกาเมล่าจนมันปลิวได้แต่กาเมล่าเองก็เออมันก็ไม่ได้ยอมแพ้มันก็มีกระดองมันก็ขุดหัวลงไปแทนนะครับ เรียกว่าการมาชนะครั้งแรกมันก็โอเคแหละมันไม่ถึงขั้นแบบสนุกแบบมันเฮฮาเหมือนก็อดซิลล่าโชวะเนาะ แต่น้อยตัวสัตว์ประหลาดการสู้มันก็ดูมีอะไรให้ทำมากกว่านะครับ แต่ที่บอกไปปัญหาของหนังสัตว์ประหลาดของกาเมล่าโชวะก็คือ พอเป็นสัตว์ประหลาดสี่ขาตีกันเนี่ยและยิ่งไปยุคเก่าๆเนี่ยการเคลื่อนไหวมันก็จะดูเงอะงะไงน่าจะไม่ฉากการสู้ส่วนใหญ่เนี่ยมันคือหุ่นโมเดลมาชนกันร่วงลงพื้นมันเลยดูเรียกว่าไงมาดู fake มากกว่าคนสวมชุดยางต่อยกันปกติอีกนะครับ แต่มีช็อตหนึ่งที่ตัดต่อผิดพลาดด้วย แล้วก็ตอนที่กาเมล่าเนี่ย บินแล้วดึงตัวไจเกอร์ขึ้นไปแล้วปล่อยลงมาเนี่ย แล้วฉากต่อมาเนี่ยจู่ๆกาเมล่าแม่งว่ายน้ำเข้ามาเฉยเลยคือช็อตเมื่อกี้กาเมล่ามันบินขึ้นฟ้าแล้วปล่อยตัวไจเกอร์ลงพอไจเกอร์ร่วงจู่ๆเป็นตัดไปช็อตที่กาเมล่ามัน ว่ายน้ำพุ่งเข้ามาชายหาด ผมเลยงงมันมาอยู่บนน้ำแต่เมื่อไหร่วะ คือถ้าเกิดจะให้มีฉากเนี่ยมันก็ต้องมีช็อตที่ Gamera เนี่ย พอปล่อยไจเกอร์มันต้องมีช็อตที่ Gamera บินลงไปน้ำด้วยและต่อด้วยฉากนี้อันนี้คือการ jump cut ตัดต่อแบบผิดพลาดแน่นอนอันนี้ก็ผิดพลาดแน่นอนนะครับเพราะมันดูไม่สมเหตุสมผลไงที่จู่ Gamera มันจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำจากนั้นก็มีการต่อสู้ขึ้นมาอีกครั้งนะครับเหมือนเดิมการต่อสู้มันก็จะอึดอัดมากนะครับขนาดเป็นคนสวมชุดยางแล้วนะ แต่เราก็เห็นว่าตัวไจเกอร์นั้นอ่ะมันสามารถปล่อยน้ำออกมาได้แถมรุนแรงมากจนสามารถทะลุแขนขากาเมล่าได้เลยนะครับจนกาเมล่าหงายท้องอ่ะ เรียกว่าไจเกอร์คือไม่แคร์แล้วมันก็ว่ายน้ำออกไปนะครับหลังจากนั้นตัวรูปปั้นก็มาพร้อมกับเรือขนส่งสินค้านะครับแต่ปัญหาคือเหมือนมีคำสาปอะไรบางอย่างเพราะว่า คนทีมงานเนี่ยพวกอะไรอะคนงานที่ไปสัมผัสกับตัวรูปปั้นเนี่ยเกิดการป่วยอย่างผิดปกตินะครับ จนมีแบบเอ้ยมีข่าวว่าเป็นคำสาปหรือเปล่านะครับ ทางตัวทีมงานบนพื้นดินเนี่ยทางฝั่งชายฝั่งเนี่ยจึงส่งทีมงานเข้าไปชุดใหม่นะครับเพื่อจัดการเคลื่อนย้ายตัวรูปปั้น ซึ่งมันก็มีช็อตที่ลอยเหมือนกันนะครับนั่นคือช็อตที่อ่ะ background เนี่ยเป็นเรือแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์บินอยู่เราเห็นว่าสีมันไม่เหมือนกันเลยนะครับสีของ background กับสีของฝั่งของคนปกตินะครับ แถมตัว ผ้าแถมตัวผ้าที่เขาฉายโปรเจคเตอร์มันยับมากนะครับเราเห็นลายผ้าชัดเจนมาก เขาน่าจะหาซื้อผ้าที่มันดีกว่านี้นะคือมันดูดีกว่าผ้าก่อนแหละแต่ไม่มีเงินซื้อผ้าใหม่เหรอแล้วก็มีช็อตที่ถือว่าเอ้ยเป็นจุดเริ่มต้นของฉากที่ว่าลงทุนใช้ได้พอเห็นแล้วว่าเอ้ย หนังนี้เนี่ยฉากทำลายล้างมันต้องดีแน่นอนนะครับนั่นคือตอนที่เรือในสมุทรเนี่ยไปเจอตัวไจเกอร์ที่มันกำลังพุ่งมานะครับเราเห็นว่าฉากที่ไจเกอร์จะชนเรือเอ้ยฉากระเบิดดูดีมากเลยนะ ถ้าให้ผมนึกถึงฉากระเบิดเรือมอท่าชนเรือแบบหนังก็ซ่าเฮเซนะครับเออทำมาดีใช้ได้ชอบชอบ ยังไงซะพวกหนังโทคุซัตสึเนี่ยมันต้องคู่กับฉากระเบิดภูเขาเผากระท่อมเมืองจำลองอยู่แล้วพวกฉากจำลองเนี่ยถ้าระเบิดออกมาดีเนี่ยเอ้ย หนังมันก็ดูสนุกนะครับ ต่อมาไอทีมงานชุดใหม่ที่ไปขนรูปปั้นเนี่ยก็เกิดการป่วยเหมือนกันนะครับ แต่เรื่องทีมงานป่วยเนี่ยเอาไปที่หลังเพราะไอตัวไจเกอร์มันพุ่งขึ้นมาโจมตีเรืออีกครั้งนะครับ เหมือนเดิมฉากระเบิดก็ทำมาดีใช้ได้นะครับซึ่งผู้คนบนเรือก็ตายหาหมดเลยนะครับพวกคนที่ป่วยเนี่ย เหมือนกับล่าทุกเรื่องที่ผ่านมาเขาทำให้ผู้ใหญ่ดูโง่แล้วเด็กมันฉลาดนะครับไอตัวโยชิบอกนั่นคือไจเกอร์ไอ ที่ไอชาวพื้นเมืองตะโกนมามันคือไจเกอร์แน่นอนนะครับ เรียกว่าเขารู้ได้ไงก็แล้วแต่นะครับ เราแต่ว่าตัวไจเกอร์เนี่ยมันพุ่งเหลาเข้าไปโจมตีเมืองซึ่งชอบเลยนะครับ มันไม่เหมือนภาคเก่าเรียกว่าภาคที่แล้วเนี่ยภาคปะทะกิลลอนเนี่ยมันไม่มีฉากถล่มเมืองเลยนะครับและปะทะไวรัสเนี่ยมันก็ไม่มีเช่นกันเพราะไอฉากที่มีเนี่ยมันคือฉาก stock footage จากหนังภาคเก่าอันนี้คือเออนี่แหละที่อยากเห็นนะครับฉากไจเกอร์ถล่มเมืองแถม เอฟเฟกต์ระเบิดทำดีใช้ได้ด้วยคือมันไม่ใช่ระเบิดราคาถูกแน่นอนเนี่ยแบบเปลวไฟใหญ่ขนาดเนี้ยโอ้โหคือชอบอะ นี่แหละสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับในหนังโทคุซัตสึนะครับต่อให้มันทุนต่ำหรือทุนสูงยังไงก็ตามมันก็ต้องมีฉากนี้ ทางด้าน Gamera มันก็คงนอนหงายท้องอยู่ ตอนแรกเกิดมาเป็น plot hole แล้วว่าทำไมมันไม่หมุนตัวเหมือนภาคแรกที่พอหงายท้องมันก็หุบกระดองแล้วมันบินใช่ไหม แต่หนังให้ผลว่ามันหุบกระดองไม่ได้ เพราะแขนกับขามันโดนหนามเสียบแทงจนทะลุ จนมันไม่สามารถหดเข้าไปในกระดองได้นะครับ มันเลยบินไม่ได้ เรียกว่า Gamera ก็พยายามโคตรตะเกียกตะกายเพื่อจะเอาหนามออกนะครับ ทางด้านตัว ไจเกอร์ก็ยังถล่มเมืองเหมือนเดิมนะครับ ก็ฉากทำลายล้างก็เจ๋งใช้ได้เหมือนเดิม ทหารก็ยังโจมตีด้วยรถถังนะครับ ตูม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 มีเครื่องบินเจ็ตด้วย โอ้ มีลงทุนลงทุนชอบนะครับ เราก็เจอว่าตัวไจเกอร์นั้นก็มันสามารถโจมตีระยะไกลได้เนาะ ไอ้หนามที่ยิงออกมานะครับ ซึ่งหนังก็มี stock footage อยู่บ้างนะครับ แต่เป็น stock footage ที่เนียนใช้ได้ นั่นคือฉากที่บุคคลอพยพและหนีลงไปในใต้ดินนะครับ เท่าที่จำได้มันน่าจะเป็นฉากของ Gamera ปะทะบาลูกอน เพราะว่า โทนสีอะ <laughs> สีมันไม่เหมือนกันนะครับ อะไรเขาเรียกอะไรนะ color ของหนังเรื่องนั้นเนาะหนังแต่เรื่องมันก็มีเกรดสีที่แตกต่างกันไปใช่ไหมเกรดสีของภาคปะทะบาลูกอนกับของภาคไจเกอร์มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วในแง่ความเก่าด้วยนะครับ บาลูกอนมันเก่ากว่าเยอะ มันก็เลยดูก็รู้ว่ามันดูเก่ากว่าปกตินะครับ แต่มันไม่ได้เป็น stock footage ของสัตว์ประหลาดสู้กัน แถมมีอยู่แค่แป๊บเดียวก็เลยรับได้นะครับ ตัวไจเกอร์ก็ยังคงถล่มเมืองเลยว่ายันเช้ายันเย็นนะครับ ตอนคืน และเห็นชัดเจนเลยว่าไอช็อตแบบ โปรเจคเตอร์หรือมันช็อตที่ฉายกับโปรเจคเตอร์เหมาะกับตอนกลางคืนสุดละ เราจะว่าช็อตที่นักข่าวเนี่ยถ่ายตัวไจเกอร์เนี่ย เออ การจัดแสง การจัดโทนสีเนี่ยมันเนียนกว่าการทำแบบตอนกลางวันเยอะเลยนะครับ เหมือนตอนกลางวันการจัดไฟกับฉากในการฉายโปรเจคเตอร์มันจะยากกว่าแล้วมั้ง อันนี้พอเป็นอ่ะตอนคืนมืดๆเนี่ยมันน่าจะแสงง่ายกว่านะครับ มันเลยดูเนียนตากว่าเยอะมาก ช็อตนี้น่าจะแรงบันดาลใจมาจากก็อดซิลล่าภาคแรกนะครับ ที่แบบมีนักข่าวมาแล้วก็อดซิลล่ามันกำลังมาเนาะ แล้วเราเจอว่าตัวไจเกอร์มีความสามารถใหม่ที่โคตรน่ากลัว มันแอบคล้ายบาลูกอนแหละ คือมันปล่อยคลื่นเสียงอะไรบางอย่าง และพอมันปล่อยไปเนี่ยเรียกว่าโอ้ทำคนกลายเป็นกระดูกนะครับ ดีนะที่เขาไม่ทำให้มันโหดเกินไปเหมือนกับภาคก็อดซิลล่าปะทะเฮโดล่านะครับ คือคนกลายเป็นกระดูกเลยนะครับ ต่อมากาเมล่าก็ได้กลับมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็ได้ต่อสู้กับตัวไจเกอร์ ทั้งพ่นไฟทั้งโจมตี แต่ก็อย่างผมบอกไป มันค่อนข้างจะน่าเบื่อพอสมควรเมื่อเทียบกับฉากสัตว์ประหลาดถล่มเมืองเฉยๆนะครับ เราเจอว่าตอนแรกกาเมล่าก็ดูได้เปรียบแหละ ทั้งทุ้มตัวทั้งยกตัวนะครับ แต่ก็ไม่ช็อตที่แปลกมากก็คือจู่ๆไจเกอร์มันก็ได้เปรียบขึ้นมาเฉยเลย ตอนที่มันหงายท้องเนี่ยจู่ๆกาเมล่ามัน มันไปทำอีท่าไหนไม่รู้ มันไปโดนตัวไจเกอร์แล้ว กาเมล่าก็กลิ้ง กลิ้งหงายท้องไปอยู่บนตัวไจเกอร์ และไจเกอร์ก็ใช้หางที่มีหนามเนี่ยเสียบไปที่ตัวกาเมล่า แล้วเหมือนฝังอะไรบางอย่างเข้าไปนะครับ จนตัวกาเมล่านี่คือเดินโซเซไปยังทะเล แล้วผมชอบช็อตนี้มาก มันแสดงถึงการลงทุนไงว่า เอ้ย เซตฉากมันใหญ่ขนาดไหนไง เพราะมันเป็นฉาก long take ฉาก long take สัตว์ประหลาดเนี่ย กาเมล่ามาค่อยๆเดินอย่างเจ็บปวด กล้องค่อยๆ dolly ไปเป็น tracking shot เนาะ ตามรางกล้องไปนะครับ เราจะว่าเออมีตึกจำลอง มีเสาไฟฟ้า มีช็อตระเบิดอยู่ตรง background เนี่ย เออ long take ที่ดูเจ๋ง แล้วมันดูเนียนแล้วดูลงทุนชอบมาก มันเดินไปเนี่ยเออของทุกอย่างพัง เพราะมันต้องทำภายใน take เดียวไง เพราะว่าหลายอย่างมันภายในครั้งเดียวเนาะ ก็อาจจะถ่ายสองสาม take แหละ เอาของมาทดแทนนะครับ แล้วมันก็เดินไปถึงตรงบริเวณชายฝั่งนะครับ แล้วมันก็นอนหลับไปนะครับ เรียกว่าเหมือนหมดสภาพไปแหละ และร่างกายมันก็เริ่มซีดลง ตอนแรกคิดว่ามันร่างกายมันจะกลายเป็นหินซะอีก แต่ปรากฏเออเหมือนซีดไง เหมือนเลือดมันหายไปอะไรแบบนั้นนะครับ ทั้งแขนทั้งหน้ามันนะครับ แล้วมันคือน็อกดาวน์ไปเลยนะครับ ตัวไจเกอร์ก็ยังโจมตีเมืองต่อไป เหล่าผู้คนก็ไปประชุมกันในงานเอ็กซ์โปนะครับ ก็สงสัยว่าทำไมก็ต้องไปประชุมกันในงานเอ็กซ์โปนะครับ เพราะดูเหมือนเป้าหมายของตัวไจเกอร์เนี่ยน่าจะมาที่รูปปั้นนะครับ รูปปั้นอยู่ที่งานเอ็กซ์โปไง ทุกคนก็แบบเออตกใจว่าเอ้ยจะเอาไงดีนะครับ แบบมันมีจุดอ่อนหรือไม่นะครับ เขาก็เลยวิเคราะห์ว่าไอ้ท่าโจมตีของตัวไจเกอร์เนี่ยมันเหมือนปล่อยคลื่นเสียงอะไรบางอย่างที่สามารถเหมือนสลายเป็นผุยผงได้สลายพวกสิ่งมีชีวิตและสิ่งก่อสร้างได้นะครับเรียกว่าท่าที่รุนแรงมากนะครับ เขาก็ต้องหาจุดอ่อนว่าเออเขาจะจัดการมันยังไง พวกเด็กก็สงสัยว่าเอ้ย ไอตัวรูปปั้นที่มันปักพื้นเนี่ยมันมีกลไกมันมีสารพิษอะไรสักอย่างหรือเปล่าที่มันสามารถผนึกผลึกตัวไจเกอร์ได้ ซึ่งผู้ใหญ่ตอนแรกเขาก็ไม่แคร์ความคิดเห็นของเด็กๆเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวด็อกเตอร์เนี่ยก็เห็นด้วยว่าเอ้ยเราควรคิดวิเคราะห์พิจารณาดูเอ้ยมันอาจจะมีหนทางอื่นก็ได้ จนกระทั่งตัวไจเกอร์เนี่ยมันมาหาตัวรูปปั้น พอมันได้ตัวรูปปั้นมันก็โยนทิ้งไปเลยนะครับ ทิ้งในทะเล สุดท้ายทางนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถวิเคราะห์ตัวรูปปั้นได้ว่าเอ้ยมันมีหาวิธีจุดอ่อนมีกุญแจอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับเรียกว่าเสียดายนะครับ พอหมดสิ้นหนทางเนี่ยตัวเด็กสองคนก็เลยดีว่าเอ้ยเราควรจะคืนชีพตัวกาเมล่าซึ่งบางคนก็ไม่เห็นด้วยไงว่าจะคืนชีพมันมาทำไมนะครับแต่ตัวเตอร์ก็บอกเอ้ยกาเมล่าเนี่ยอาจเป็นเหมือนความหวังสุดท้ายนะครับพอเขาได้ลองอ่ะเอ็กซเรย์ตัวกาเมล่าดูปรากฏว่าตรงบริเวณปอดของมันเนี่ยมีส่วนที่เหมือนมันฝังอะไรบางอย่างเข้าไปและมันมีฉากที่ข้าจะอีกไม่สมควรเพราะมันเป็นของจริงน่าจะของจริงบางส่วนแหละ เขาบอกว่าเออ ตัวไจเกอร์เนี่ยมันน่าจะมีความสามารถเหมือนกับ สิ่งที่บางอย่างที่มันสามารถฝังตัวปรสิตหรือลูกของมันเนี่ยลงไปร่างกายของมันได้ไปบางส่วนร่างกายเหมือนเอเลี่ยนอ่ะมันหนังเอเลี่ยนนะครับและเขาเอา footage มันน่าจะของจริงหรอกเหมือนแบบเขายกตัวอย่างสัตว์ประเภทหนึ่งที่เหมือนฝังปรสิตไว้ที่งวงของช้างเราจะเห็นว่างวงช้างที่เป็นจุดบวมๆเนี่ยโคตร fake กันนะครับแต่ตอนผ่ามาโคตรน่าขยะแขยงนะครับพอผ่ามาเหมือนแบบมีหนอนยั้วเยี้ยเต็มไปหมดนะครับเขาก็เลยคิดว่าเออ ที่กาเมล่ากลายเป็นสภาพมันเนี่ยก็น่าจะมาจากตัวตัวอ่อนของตัวไจเกอร์ที่ฝังลงไปในปอดคราวนี้ก็จะเอาไงดีไงจะเอาตัวออกมาจะปล่อยยังไงแล้วเด็กสองคนก็แอบขโมยวิทยุมาแล้วก็แอบจิกเรือดำน้ำแล้วก็เข้าไปร่างกายกาเมล่าหน้าตาเฉยเลยนะครับ แต่แหละหนังเด็กจอเรมานะครับจะเอาความสมจริงไปทำไมเนาะ ทางฝั่งผู้ใหญ่เนี่ยก็พยายามติดต่อเด็กว่าเออในเมื่อเด็กเข้าไปแล้วก็ช่วยไม่ได้งั้นตัวให้เด็กเนี่ยหาตัวปรสิตแล้วออกมานะครับโดยการมีวิทยุไงเด็กมาขโมยมาเนาะ ซึ่งทางผู้ใหญ่เนี่ยก็เหมือนให้คำแนะนำไปว่าเด็กควรจะไปทางไหนเพราะบางจุดเนี่ยมันไปยังกระเพาะอาหารนะครับก็เรียกว่าเป็นฉากน่าสนใจใช้ได้นะคือเข้าไปในร่างกายของสัตว์ประหลาดนะคิดดูดิคือในแง่ความสมจริงมันก็ไม่สมจริงอยู่แล้วแหละ แต่คิดว่าเออในมุมมองของหนังเด็กอ่ะมันก็น่าสนใจนะครับแล้วพอเข้าไปแล้วก็เจอว่ามันคือตัวไจเกอร์ขนาดเล็กนะครับคือดูก็รู้ว่ามันคือชุดยางของตัวไจเกอร์เลยที่เอามาใช้ในฉากนี้นะครับ มันคือดีไซน์เดียวกันเลยนะครับตอนแรกเด็กก็แบบเออจะหนีนะครับสู้ยังก็สู้ไม่ได้จนกระทั่งตัวฮิโรชิเนี่ยมันขว้างตัววิทยุเนี่ยใส่ไปที่หัวของมันนะครับแล้วเหมือนแบบโอ้โหมันไม่ชอบมากๆจนเรารู้จุดอ่อนว่าตัวไจเกอร์เนี่ยมันน่าจะแพ้คลื่นวิทยุนะครับ คือพลังของมันเนี่ยมันปล่อยคลื่นความถี่สูงไงถ้าเกิดไปคลื่นความถี่วิทยุเนี่ย ก็อาจจะไปรบกวนแบบหัวของมันได้นะครับจนมันนี่คือน็อกไปเรียกว่าตัวลูกนี่คือตายห่าเลยนะครับ คราวนี้อ่ะเราก็รู้จุดอ่อนแล้วถ้าเราปล่อยคลื่นสัญญาณวิทยุเนี่ยก็ทำให้ตัวสัตว์ประหลาดน็อกได้จากนั้นตัวพ่อของตัวทอมมี่ก็ได้วิเคราะห์ว่าไอตัวรูปปั้นเนี่ยไอเสียงในตัวรูปปั้นเนี่ยที่มันปล่อยออกมาตั้งแต่แรกเนี่ย มันน่าจะมีคลื่นวิทยุบางอย่างคลื่นเสียงบางอย่างที่มันรบกวนตัวไจเกอร์และใช้มันเนี่ยไม่ออกมาจากพื้นนะครับและเขาพยายามมาแล้วเขาก็พยายามอธิบายให้ดูเป็นวิทยาศาสตร์มากนะประมาณว่าโครงสร้างรูปปั้นเนี่ยเมื่อลมผ่านรูปปั้นเนี่ยมันจะปล่อยคลื่นออกมาไงมันจะปล่อยเสียงออกมาตลอดเวลานะครับก็ถือว่าเป็นไอเดียคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจใช้ได้นะ คือประมาณว่ามันไม่ได้มีคำทรงคำสาปอะไรขนาดนั้นหรอกและใส่ที่เป็นคนป่วยเนี่ยก็มาจากคลื่นเสียงนี้เช่นกันนะครับเมื่อคนเข้าใกล้ตัวรูปปั้นมากเกินไปนะครับทางทีมงานเนี่ยอาจก็เลยปล่อยคลื่นวิทยุเนี่ยเพื่อปล่อยไจเกอร์เนี่ยน็อกไปก่อนมันยังไม่ตายนะครับก็แค่ให้มันเนี่ยมันหลับไปก่อนนะครับเป้าหมายถัดมาก็คือการคืนชีพกาเมล่าในการปั๊มหัวใจนะครับต้องเข้าไปร่างกายกาเมล่าอีกครั้งและปล่อยคลื่นไฟฟ้าจากไฟฟ้าเนี่ย เพื่อคืนชีพมันนะครับเรียกว่าโคตรเจ๋งอะ แต่ปัญหาก็คือเรียกว่าซวยนะครับเพราะการคืนชีพของตัวกาเมล่านะมันใช้ไฟฟ้าสูงมากเหตุการณ์ไปเรียกกับตัวภาคไกออสเลยมาทำให้ไฟฟ้าดับและพอไฟดับเนี่ยมาทำให้เครื่องที่ปล่อยคลื่นสัญญาณวิทยุเนี่ยดับไปด้วยนั่นทำให้ไจเกอร์เนี่ยฟื้นขึ้นมานะครับ แต่น้อยกาเมล่าก็ฟื้นตามมาด้วยจนเกิดการต่อสู้กันช็อตสุดท้ายนะครับเหมือนเดิมช็อตทำลายล้างก็ยังคงทำมาดูดีนะครับแต่พอไปสัปดาห์สู้กันเนี่ยมันก็ธรรมดาแหละแต่คราวนี้กาเมล่ารู้แกวและมันจะไม่แบบหลงกลกับท่าโจมตีเดิมๆของตัวไจเกอร์เลยนะครับพอไจเกอร์มาใช้คลื่นความถี่สูงโจมตีเนี่ยกาเมล่ามันก็หดในกระดองตลอดเวลานะครับแต่ถ้าเกิดจะสู้เนี่ยกาเมล่าเรียกว่าโคตรโหดนะมันเอาเสาไฟเสียบหูตัวเองไงเพราะไอตัวไจเกอร์มันปล่อยคลื่นความถี่สูงไงมันทำให้อาจจะให้หูของกาเมล่าระเบิดก็ได้มันเลยปิดหูตัวเองเอา เสาไฟฟ้าเสียบหูอะ ได้มาช็อต iconic ใช้ย่อยนะครับจากนั้นกาเมล่าเหมือนมันฉลาดแหละมันรู้ว่าถ้าจะฆ่ามันเนี่ยก็ต้องใช้ไอตัวรูปปั้นที่ฝังในน้ำนะครับมันก็เลยไปหยิบรูปปั้นขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็พุ่งไปปักหัวมันเลย <laughs> ปักหัวไจเกอร์ จนมันน็อกแล้วก็ม่องเท่งไปนั่นเองนะครับ จนในสุดอ่ะมนุษยชาติก็ชนะนะครับ กาเมล่าก็ลากตัวไจเกอร์กลับไปเกาะเวสเตอร์นะครับ แล้วเรื่องราวก็จบลงนะครับมันงาน เอ็กซ์โป ก็จัดตามปกติ และมีข้อคิดตอนท้ายบอกตรงเลยว่าเอ้ย บางทีเนี่ยเหตุการณ์พอเหตุการณ์สำคัญเนี่ยเราควรฟังไอเดียของเด็กๆบ้างหรือว่าเหมือนแบบพอโตผู้ใหญ่เนี่ยความคิดแบบเด็กเนี่ยมันก็จางหายไปใช่ไหมหนังมันก็มี message ที่อาจจะ simple แต่มันก็ดูใช้ได้นะอย่างน้อยหนังก็บอกตรงไงว่าเออ บางทีเนี่ยไอเดียของเด็กๆเนี่ยก็อาจจะช่วยมนุษยชาติได้นะครับแล้วเรื่องราวก็จบลงอย่าง happy ending นะครับเรียกว่าเป็นหนัง Gamera ที่สนุกใช้ได้หนังลงทุนชัดเจนมากนี่คือข้อดีใหญ่ๆของหนังเลยหนังมาดูลงทุนมากและผมชอบ พวกฉากตึกระเบิดเมืองทำลายล้างเนี่ยเอฟเฟกต์บางอย่างมันก็ดูแย่กว่าหนังก็อดซิลล่าในยุคเดียวกัน แต่น้อยเออมันก็ดูไม่กากหรือแบบดูทุนต่ำเหมือนสองภาคก่อนนะครับนี่คือหนัง Gamera ที่ทำมาใช้ได้แล้วหนึ่งอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบดีเดย์สนุกมากเหมือนกับก็อดซิลล่าแต่มันก็ improve ขึ้นมาเยอะมากนะครับ แล้วท่านผู้ชมที่ลองดูเนี่ยคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ